สวัสดีค่ะ พบกับซีอีกแล้วนะคะในซีมิน Channel ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่ในช่วงซีมินขอรีวิวนะคะ วันนี้นะคะซีมีอะไรจะมาบอกเพื่อนๆสาวกแบรนด์ Claire แล้วก็จะมาแนะนำสกินแคร์ดีๆให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะจะเป็นทรีทเมนต์ในรูปแบบใหม่นะคะ เป็นรูปแบบสำลีนะคะ ก็คืออันนี้เลย เป็น Claire Triple C Skin Booster Treatment Pad นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ ใครที่ดูคลิปซีอยู่แล้วนะคะ อาจจะแบบเห็นว่า เฮ้ย ตัวนี้คุ้นๆ เหมือนซีเคยรีวิวแล้วเลยนะคะ ก็คือใช่แล้วค่ะซีเคยรีวิว Treatment Pad นะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวสีเขียวนะคะ ที่ซีเคยรีวิวไปเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวสีฟ้านะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะจะมาบอกว่าทุกคนเข้าเซเว่นแล้วนะคะ จะบอกเลยนะว่าใครนะคะที่อยากลองหรือว่ายังไม่เคยลองเงี้ยเนี่ยทุกคนเขามีขายที่เซเว่นแล้วนะก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบซองนะคะใน1ซองนะคะเขาจะมี4แผ่นนะคะ ซึ่งจะราคาอยู่ที่49 บาทนะคะ ทุกคนก็คือดีมากทุกคนคุ้มค่ามาก ใครที่อยากลองคือแบบว่าเนี่ยไปลองซื้อที่เซเว่นก่อนแล้วก็ถ้าใครชอบอะไรเงี้ยก็ไปซื้อค่อยไปซื้อตัวใหญ่เนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวซีจะมาอธิบายนะคะ ว่าตัวนี้มันดียังไงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น treatment pad นะคะ ก็คือเป็นเซรั่มที่บำรุงผิวแต่อยู่ในรูปแบบสำลีนะคะ ทุกคนก็คือจะใช้งานได้ง่ายนะคะ ส่วน ช่วยเรื่องอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ ตัวนี้นะคะทางแบรนด์เคลมมานะคะ ว่าจะช่วยเคลียร์สิวอุดตันรอยสิวต่างๆแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ซึ่งในส่วนผสมในนี้นะคะเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างมากนะคะ ที่ทำให้หน้าเราดีขึ้นนะคะ และในนี้นะคะก็จะมีวิตามินซีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ที่จะคอยช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ลดการเกิดสิว แล้วก็ลดรอยต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมที่ดีมากนะคะ ก็คือจะมี caviar lime นะคะ ก็คือจะเป็นกรดซีตริกนะคะ ที่จะช่วยการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ ให้หน้าเรามีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็มี AHA เข้มข้นและโซเดียม hyaluronic acid นะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเรานะคะ ทุกคนก็คือใช้แล้วนะคะ จะช่วยเรื่องทั้งการลดสิว เรื่องริ้วรอย เรื่องให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีสารระคายเคืองทั้ง 6 ชนิดนะคะ ที่ทำให้หน้าเราแบบเกิดการแพ้ด้วยนะทุกคน ก็คือจะบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วซึ่งในนี้นะคะก็จะมีสำลีอยู่ 4 แผ่นใช่ไหมซึ่ง 1 สำลีนะคะ จะมี 2 ด้านนะคะ นี่นะคะทุกคนสำลีค่อนข้างหนาเลยนะ แบบหนามาก แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ แบบชุ่มแผ่นสำลีมากนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านเรียบนะคะ จะเป็นไมโครไฟเบอร์นะคะ เอาไว้เช็ดในขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือใช้ด้านเรียบนี้นะคะ จะเป็นไมโครไฟเบอร์เนาะเอามาถูหน้านะคะ ก็คือจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายออกนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นด้านแบบปุ่มๆแบบนี้นะคะ จะเป็น pure cotton นะคะ ก็คือจะนี้ด้านนี้นะคะ จะเอาไว้เช็ดบำรุงนะคะ นี่เห็นไหมเป็นตุ่มๆ นี่เห็นไหมได้เป็นตุ่มๆแบบนี้นะคะ จะเอาไว้เช็ดบำรุงนะคะ ให้แบบว่าเซรั่มอะไรเงี้ยซึมเข้าไปข้างในผิวนะคะ ซึ่งทุกคนแล้วแผ่นนี้นะคะ ไม่ใช่มีไว้แค่ทาหน้าอย่างเดียวนะคะ คือสามารถใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ก็คือเช็ดคอนะคะ ให้คอมีความกระจ่างใสขึ้น หรือว่าเช็ดตามศอกตาม แก้มก้นตามอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากให้มีความกระจ่างใสมากขึ้นก็สามารถใช้ได้นะคะ และนี่นะคะก็คือภาพ before after นะคะ ที่ซีใช้มา 1 อาทิตย์นะคะ เห็นได้เลยนะคะว่าสิวมีความจางลงมากๆนะคะ แล้วก็มีความกระจ่างใสขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือตามคำเคลมของแบรนด์ที่บอกมาเลยนะคะ ก็คือจะช่วยลดเคลียร์สิวอุดตันรอยดำแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้นนะคะ นี่ทุกคนคือหลังซองเขาบอกมาเลยนะคะ ว่าสามารถทาที่ใบหน้ารักแร้ข้อศอกขาหนีบหัวเข่าหรือว่าตาตุ่มก็ได้นะคะนี่เอาไปเช็ดนะ ส่วนอื่นของร่างกายก็จะได้เนียนขึ้นนะคะดูและนี่นะคะก็คือรีวิวนะใครที่สนใจนะคะ สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ ราคา 49 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจแบบว่ากระปุกใหญ่ไปเลยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะในเพจ Facebook หรือว่าใน LINE ตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครอยากให้ซีรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ซีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains.